รับลมอมยิ้ม
ถึงเวลาที่โลกต้องรับรู้แล้วค่ะกาครอบครัวศิลาชัยที่มองจากข้างนอกอบอุ่นอารมณ์ดี รักกันกลมเกลียว โดยเฉพาะพี่น้องสี่อเนี่ย แต่สุดท้ายพ่อเปิ้ลต้องสารภาพเพราะจำนวนตอนหลักฐานแบบนี้
เฮ้ย มามาสัมภาษณ์อยู่ ออก้า ฮะ
ไม่ทำของในหนูฟัง
ทำไม พี่ก้าเหรอ ทำเล่นของเล่นหมูพัง ทำอะไร ของ
ของเล่นที่ว่าลูก
ของเล่นที่วาดรูป พี่น้องรักกันนี่เป็น แค่ภาพออกสื่อเป็นการสร้างภาพล้วนๆ
นุ่งรักย่อมรู้โลกก็ต้องรู้เป็นธรรมดา ยังไงก็เป็นกำลังใจให้บ้านนี้นะคะ พี่น้องเขารักดอกจึงหยอกกันเล่นละนะ